อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งข่าวดีบัตรคนจน รัฐประกาศแล้ว เตรียมเพิ่มเงิน ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เริ่มบัตรใหม่ หนึ่ง มีนาคมนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า คาดว่าจะได้รับรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถึงมือภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ จากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์และผู้ไม่ได้รับสิทธิ์โดยเร็ว คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ โดยรายชื่อใครผ่านการตรวจสอบก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่หนึ่งมีนาคม ส่วนคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ หากเห็นว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง คลังก็ยังเปิดโอกาสให้มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ ซึ่งหากยื่นอุทธรณ์แล้วผ่านก็จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง นายสันติยังกล่าวต่อว่า ส่วนสวัสดิการที่จะมอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ จะมีการปรับแตกต่างจากเดิมแน่นอน ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา โดยจะต้องดูความเหมาะสมของงบประมาณจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์และความจำเป็นที่จะเข้าช่วยเหลือ ซึ่งจะได้ข้อมูลเร็วๆนี้ และคลังกำลังดำเนินการพิจารณาการถ่ายโอนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรในปัจจุบันไปสู่การได้รับสิทธิรอบใหม่ เพราะบัตรเดิมสิ้นสุดอายุในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแทน จึงจะต้องมีการนำข้อมูลของผู้ที่ได้รับสิทธิใบเดิมไปยังบัตรใบใหม่ด้วย ในการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมา ที่มีรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ โดยอยากให้เพิ่มวงเงินเป็น ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้ที่มีรายได้น้อย ที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพ ราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับวงเงินบัตรคนจนรอบใหม่ได้ตามที่สั่งการหรือไม่ เพราะเพราะการเพิ่มวงเงินต้องใช้งบประมาณเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจต้องใช้งบประมาณสนับสนุนโครงการสวัสดิการเพิ่มเป็นปีละกว่าแสนล้านบาท จากปัจจุบันที่มีการใช้งบประมาณเฉลี่ยปีละ ห้าหมื่น ล้านบาท เนื่องจากการจัดทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รอบนี้ นอกจากจะมีโจทย์ให้เพิ่มวงเงินสวัสดิการต่างๆแล้ว คาดว่าจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน จากปัจจุบันมี สิบสาม ล้านคน อาจเพิ่มเป็น ยี่สิบ ล้านคน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ สำหรับวันนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ